กฎแห่งกรรม เรื่อง กำเนิดโลกตามคติพุทธศาสนา ต่อไปนี้เรามาฟังกันในเรื่องของการกำเนิดของโลกใบนี้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างมีเหตุมีผล แล้วเรื่องนี้พระองค์ตรัสไว้นี้ไม่ใช่ตรัสให้พระฟังนะ แต่พระพุทธองค์ตรัสให้สามเณรฟัง มีสามเณรอยู่สองรูปได้ไปกราบพระพุทธองค์ ชื่อสามเณรวาเสถะกับสามเณรภารทวาชะ สามเณรทั้งสองรูปนี้ออกบวชมาจากตระกูลของพราหมณ์ โยมพ่อของสามเณรทั้งคู่เป็นพราหมณ์มหาศาล แล้วก็เป็นอาจารย์สอนศาสนาผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ในศาสนาพราหมณ์ แต่ว่าสามเณรสองรูปนี้ โตขึ้นมาก็ศึกษาหาความรู้จากพ่อ พอเชี่ยวชาญเข้า กลับบอกไม่มีอะไรเป็นสาระเลย จึงเข้ามาขอบวชเป็นสามเณรอยู่ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ เรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่า ในบ่ายของวันหนึ่ง สามเณรทั้งสองรูป ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเดินจงกรม จึงชวนกันไปกราบขอความรู้จากพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีเมตตา ทรงเล่าถึงเรื่องการกำเนิดของโลกใบนี้ให้ฟัง โดยกล่าวตัดตอนเอามาในลักษณะที่บอกความให้ทราบว่า โลกที่เราอยู่อาศัยอยู่นี้ทุกวันมีการเกิดขึ้นแล้วก็แตกดับไปด้วย ไม่ใช่จะเป็นโลกอย่างเดียวอยู่ได้ตลอดไป เมื่อใดที่โลกมีมนุษย์คนบาปมาเกิดมาก และคนมีกิเลสตัณหากันมากขึ้น ก็จะทำให้ธาตุต่างๆในแผ่นดินนี้แปรปรวนและหมดสิ้นไป แปรปรวนในที่นี้หมายถึง ตั้งแต่ธาตุต่างๆที่อยู่บนแผ่นดินนี้ ในโลกใบนี้ มันรวมตัวกันเข้า อาจจะอยู่ในลักษณะที่เป็นไฟไหม้โลก หรือน้ำท่วมโลกหรืออะไรก็ตามที ตัวอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นี้ เป็นลักษณะไฟไหม้โลกอย่างที่พวกเราเรียกกันในภาษาศาสนาว่า ไฟบรรลัยกัลป์ แต่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า โลกเป็นหมอกเพลิง เป็นดวงไฟดวงใหญ่ไปเลย เวลาธาตุในโลกวิกฤตขึ้นมากับไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลก ถ้าจะว่าในเชิงวิชาเคมีก็คือ ธาตุทั้งสี่ไม่ได้สัดส่วนกัน นั่นก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟไม่ได้สัดส่วนกัน ก็เลยมีอาการอย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อคนมีกิเลสหนาขึ้น จะเกิดไฟบรรลัยการล้างโลกใบนี้ เกิดน้ำท่วมโลกใบนี้ อย่างที่เราพอจะเห็นกันอยู่ อย่างเวลานี้คือการที่คนขาดศีลธรรม ขาดเมตตาต่อกัน คิดแต่จะเบียดเบียนทำร้ายล้างผลาญกัน มีขบวนการทำร้ายซึ่งกันและกันในระดับต่างๆ มีการผลิตอาวุธร้ายแรงในลักษณะต่างๆ เพื่อมาเข่นฆ่ากันอย่างเลือดเย็น แล้วก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนคิดจะถล่มทลายกันอย่างนี้ วันๆ ก็วางแผนคิดผลิตอาวุธมาเข่นฆ่าทำลายล้างกันอยู่อย่างนี้ สงครามโลกจึงได้เกิดขึ้น อาวุธที่ใช้ทำลายล้างกัน ยิ่งร้ายแรงมากเท่าไหร่ ความสมดุลในโลกก็ยิ่งถูกทำลายรวดเร็วลงไปเท่านั้น ในส่วนเรื่องน้ำท่วมโลกที่เราพอจะมองเห็นนี้ ก็เกิดจากกิเลส คือความโลภของคนนั่นแหละ คนมีความโลภมากขึ้น หาผลประโยชน์ใส่ตัวมากขึ้น คิดคดโกงคนด้วยกันก็โกงมากขึ้น คอร์รัปชันโกงชาติก็โกง โกงแผ่นดินก็โกง โกงแผ่นดินโกงยังไง ก็คือตัดไม้ทำลายป่า นี่แหละเขาเรียกว่าโกงแผ่นดิน ลองคิดดูสิ ที่เราอาศัยแผ่นดินอยู่ ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล ไม่ร้อนนัก ไม่หนาวนัก จะทำการเกษตรกรรมต่างๆอะไรก็พอมีพอกินกันทั่วประเทศ แล้วพอมีคนกลุ่มหนึ่งเกิดความโลภขึ้นมา ที่จริงก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวนะหรอก หลายกลุ่ม เดี๋ยวก็กลุ่มนี้ เดี๋ยวก็กลุ่มนั้น หาทางเข้าไปตัดไม้ทำลายป่ากัน ตัดจนไม้จะหมดป่าแล้ว เวลานี้ ตัดกันมากเข้าไป สมดุลธรรมชาติก็เสียไป เดี๋ยวนี้เป็นยังไง หน้าร้อน ร้อนจนแทบจะบ้า หน้าฝน บางทีฝนก็ไม่ตกอย่างในประเทศของเรา ไม่ว่าทางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ หรือแม้แต่ในกรุงเทพก็ตามที มีโอกาสถูกน้ำท่วมใหญ่ๆเท่าๆกันหมด เพราะการตัดป่าไม้ทำลายป่าที่ครอบคลุมในหลายพื้นที่ของประเทศไว้ น้ำจะท่วมโลก เพราะความโลภของคนนี่แหละ เป็นอย่างนี้ หน้าหนาวก็หนาว หน้าร้อนก็ร้อน บางแห่งก็หนาวมากจนเกินไป บางแห่งก็ไม่รู้เลยว่านี่คือหน้าหนาว หรือนี่ยังต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมกันอยู่ก็มี หลังจากที่โลกเกิดไฟบรรลัยกัน เป็นหมอกเพลิงนับล้านล้านปีแล้ว โลกใบนี้ก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลง แล้วก็แข็งตัวขึ้น กลายเป็นโลกให้เราได้อยู่อาศัยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโลกเริ่มเย็นตัวลงใหม่ๆนั้น ตอนที่ยังไม่ได้สัดส่วนก็เหมือนเราผสมปูนซีเมนต์นี่แหละ เอากรวดเอาหินเอาทราย เอาปูนมาผสมกันเอาน้ำเติมลงไปตอนที่ยังเป็นปูนผสมใหม่ๆนะมันก็มีความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันก็เหลวๆขละขละเอาเรื่องเอาราวอะไรยังไม่ได้แต่ว่าเมื่อทิ้งเอาไว้ให้ความร้อนที่เกิดขึ้นค่อยๆระเหยออกไป แต่ว่าเมื่อทิ้งเอาไว้ให้ความร้อนที่เกิดขึ้นค่อยๆระเหยออกไป น้ำที่ผสมอยู่ก็จะค่อยๆระเหยออกไปในที่สุดปูนซีเมนต์ที่ผสมกันนั้นก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งขึ้นก็เอามาก่อเป็นตึกมาก่อเป็นพื้นปูนให้เราได้อยู่อาศัย ธาตุต่างๆรวมกันแล้วมีความร้อนเกิดขึ้น แล้วค่อยๆเย็นลง แห้งลงแล้วก็จับตัวเป็นก้อนแข็งมีอุปมาเช่นเดียวกับการผสมปูนซีเมนต์อย่างที่ว่ามานั่นแหละ คราวนี้ก็มาเจอปัญหาที่ว่าตั้งแต่ไฟบรรลัยการล้างโลกเรื่อยมาจนกระทั่ง มีอาการขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่ว่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นได้อย่างไร ก็ต้องตอบว่าเห็นได้ อย่าว่าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แม้แต่บุคคลที่นั่งอยู่นี่แหละจะเป็นพระจะเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นได้กันทั้งนั้นถ้ามีจิตใจตั้งมั่นทำภาวนามากๆจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมในตัวของตนเอง พอเข้าถึงในส่วนนี้ได้ใจก็จะเกิดความโปร่งใส แล้วก็สว่างแล้วก็สว่างใสด้วย สว่างด้วยหลับตาลืมตาสว่างโพลงเห็นจุดนี้สามารถจะระลึกชาติถอยหลังไปดูได้ว่า โลกนี้มันเกิดมาได้อย่างไร นี่ประเด็นเงื่อนงำอยู่ตรงนี้ ในศาสนาอื่นๆเขาไม่ได้ฝึกกันในเรื่องนี้เขาระลึกชาติไม่ได้ เขาก็ว่าไปเป็นนิยายปรัมปราของเขาโลกเกิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงระลึกชาติถอยหลังไปเห็นอย่างนี้ก็นำมาเล่าสืบทอดให้เราได้ฟังกันคราวนี้สำหรับท่านที่สงสัยเราเกิดมาจากไหนเมื่อไร และก็จะตายอย่างไร ตายแล้วจะไปไหนไม่ต้องไปสงสัย ลงมือฝึกสมาธิแล้วอีกหน่อยพอถึงกายธรรมแล้วก็จะเห็นได้เองว่า ก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นก่อนจะมาเข้าท้องพ่อท้องแม่มาจากไหน หรือก่อนจะเข้าท้องพ่อท้องแม่อีกตั้งเป็นล้านล้านปีนะมาจากไหนไปดูเอาไม่ต้องมาถามให้อุปกรณ์แล้ว อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์นี้ก็คือ ดวงแก้วตั้งไว้ดูให้จำได้ หลับตาลืมตาก็ให้เห็น ถ้าไม่ชอบก็ดูพระพุทธรูปโน่น ดูพระธรรมโน่น หลับตาลืมตานึกไปตั้งไว้กลางใจ ฝึกหนักเข้าหนักเข้าอีกหน่อย องค์พระก็จะเกิดชัดสว่างโพลง แล้วไปดูเอาไม่ต้องมาถามใครก็ได้ ถ้าติดขัดก็ไปหาสิ่งที่ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจที่เราเรียกกันว่าผู้รู้ผู้รู้นั่นแหละ จะชี้ช่องทางให้ค่อยๆฝึกไป ในพระพุทธศาสนาสอนกันอย่างนี้ไม่มีโมเม ส่วนที่บอกให้พอจะเข้าใจกันได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดตอนเอามาบอกให้แล้วว่า มันเป็นยังไง แต่ถ้าใครจะถามว่าเมื่อไหร่ผมจะต้องจากไปจากโลกใบนี้แล้วตายแบบไหน อยากรู้ก็ต้องนั่งสมาธิไปดูเอาเอง อย่างรถยนต์ที่เราขับกันอยู่นี้ เมื่อไหร่มันจะหยุด เมื่อไหร่มันจะอยู่กับที่ น้ำมันหมดมันก็หยุด มันก็อยู่กับที่ แม้เครื่องดีๆ ตัวถังก็ยังดี มันก็ต้องเป็นเช่นนั้น มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน รูปร่างแข็งแรงดีๆ อย่างนี้แหละ ลองหมดบุญสิ ก็ไม่เหลืออะไร ไม้จิ้มฟันแทง ทิ่มเหงือกนิดหน่อย บางคนถึงขั้นกับเสียชีวิตกันเลยทีเดียวนั่นแหละ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไรจะหมดบุญ ฝึกมากๆเข้า จนถึงกายธรรมในตัวที่ใสสว่างโพลง ทีนี้เห็นชัดเลยว่าบุญเป็นอย่างไร ขณะนี้เรามีบุญเท่าไหร่ รู้ แล้วก็รู้ด้วยว่าตนเองจะต้องเสียชีวิตเมื่อไหร่ คนเราจะจากไปได้หลายกรณี อย่างเช่นว่า หมดกรรม คือหมดบุญหรือหมดบาปก็ได้ หมดอายุไข หมดทั้งกรรมและอายุไข การเสียชีวิตมีหลายกรณี การฝึกนั่งสมาธิเข้าก็จะไปดูรู้เอาเอง แล้วก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่จะต้องจากตนเองไป เมื่อรู้แล้วจะได้เตรียมตัว เตรียมใจไว้ว่าจะไปที่ไหนดี เห็นอีกนั่นแหละ ถ้าบุญเรามีเท่านี้ มันก็จะพอกับสวรรค์ขนาดนี้ ถ้าบุญเรามากกว่านี้ นั่นก็จะเป็นพรหม ถ้าบุญเรามากขึ้นขนาดหนึ่ง มันก็ต้องไปนิพพานนะสิ ไล่กันมาเป็นตอนๆ ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้ ขอให้ภูมิใจแต่ว่า เราเกิดมาเป็นคนไทยปู่ย่าตายาย เลือกเอาศาสนาที่มีเหตุมีผล ให้ความรู้เป็นขั้นตอน เตรียมมาให้พวกเราแล้ว ไม่มีบรรพบุรุษของคนชาติไหนหรอก ที่จะหาภูมิรู้ดีๆ เอาไว้ให้อย่างนี้ บรรพบุรุษของไทยนี้เก่งจริงๆ ความลึกลับซับซ้อนที่ว่ามาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่วิสัยของศาสดาใดๆในโลก ที่จะมาพูดได้แต่เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มารู้มาเห็น แล้วก็ได้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ มาเล่าให้พวกเราได้รับรู้อีก จงดีใจเถอะ ภูมิใจที่ปู่ย่าตายายเลือกศาสนามาให้พวกเรา เลือกไม่ผิดแล้ว เพราะฉะนั้น ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แล้วเราจะไม่พลาดนรกจะไม่ไป เปรตก็จะไม่ไป อสุรกายก็ไม่ไป แม้แต่เดรัจฉานก็ไม่ไป ไปอยู่อย่างเดียว ถ้ายังไม่หมดกิเลสก็ไปสวรรค์ขั้นต่างๆ จนถึงชั้นพรหม จากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ วนเวียนสร้างความดีอยู่ พอกำลังบุญเต็มที่เมื่อไหร่ ก็ไปนิพพานกัน เลิกเวียนว่ายตายเกิดเสียที นั่นแหละ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ